เรามาดูในส่วนของตัว3ล้อนะครับรุ่น SA-B3 หน้าปัดเนี่ยจะเป็นแบบ LED นะครับรุ่นนี้จะมีเบรกเท้าให้ด้วยนะครับตัวเบาะเองเลื่อนได้นะครับมาเลื่อนยังไงนะครับ วิธีเลื่อน มันจะมี ที่เหยียบตรงนี้นะครับเนี่ยเหยียบแล้วก็จับเราเหยียบตรงนี้แล้วก็จับดึงนะครับ เบาะอันนี้เป็นเบาะนั่งนะครับ เราเปิดขึ้นมานะครับ เห็นข้างล่างนี่ไหม อันนี้คือที่เก็บของนะครับ เบาะตรงนี้เป็นที่เก็บของ เลื่อนมาครับ แบบนี้ แล้วก็นั่งแบบนี้ได้เลยนะครับ ข้างหลังเนี่ยคนซ้อนได้ หากใครที่แต่ว่าไม่ถนัดนั่งเบาะเล็กนะเบาะใหญ่ก็เลื่อนมา แบบนี้แล้วก็นั่งพิงหลังแบบนี้ ขับนั่งได้แบบสบายๆนะครับ บ้านไหนนะพี่อาจจะซื้อเป็นของขวัญให้กับพ่อกับแม่นะ สามล้อเนี่ยเหมาะสุดแล้วต้องเรียนตามตรงแล้วว่า พอเราเริ่มมีอายุเนี่ยแขนขาเราก็ไม่ค่อยจะดีนะจะให้ผู้สูงอายุมานั่งขี่มอเตอร์ไซค์ พยุงมอเตอร์ไซค์หรือพยุงจักรยานแบบสองล้อเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับการพยุงตัวจะลำบากแนะนำให้เป็น3ล้อจะดีกว่านะครับไม่ต้องพยุงอะไรเลยนะครับ แค่บิดกุญแจนะครับแล้วเราก็บิดคันเร่งเนี้ยแล้วก็ไปได้เลยแค่มีหน้าที่คือคุม เนี่ยแฮนด์เนี่ยให้แบบตรงๆแค่นั้นครับก็ขับไปได้แล้วนะ ตัวล้อนะครับ ยางเนี่ยไม่มียางในนะครับเราพอมันซึมมันรั่วอะไรเราเติมลมเข้าไปนะครับก็จะกลับมา แน่นเหมือนเดิมนะครับเว้นแต่ว่ายางจะเสื่อมคุณภาพส่วนข้างหลังนะครับตัวนี้จะเป็นตะกร้าทึบหมดเลยปิดทึบหมดเลย ไม่ต้องกลัวว่าขับไปแล้ว ฝนตกแล้วของจะเปียกนะครับ เนี่ยอันนี้คือปิดทึบหมดเลยวางของได้กว้างนะครับเยอะด้วย มีเป็นกุญแจล็อกให้นะครับเนี่ยสามารถล็อกเก็บของได้ตรงนี้นะครับ ถ้าเทียบกับหลายๆรุ่นเนาะบางรุ่นเป็นตะกร้าเหล็กนะครับมันจะไม่มีเป็นที่ล็อกหรือไม่มีกุญแจล็อกมันจะเป็นแค่ฝาปิดแล้วก็ดึงเปิดอย่างนี้ได้เลยแต่รุ่นนี้ดีที่มีกุญแจล็อกด้วยกระเป๋าตังค์เลยหรือว่าของมีค่าสามารถใส่ไว้นี้ล็อกได้นะครับลองดูรอบคันเลยอีกรอบนึงว่ารถเป็นยังไง ต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยโครงสร้างค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับ ดูบึกบึนดีนะครับ ผมแนะนำเลย ใครอยากจะซื้อให้กับคุณแม่คุณพ่อหรือว่าคุณน้าคุณอาคุณตาคุณยายผมแนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับสเปคมอเตอร์อยู่ที่ 1,000 วัตต์แบตเตอรี่ใช้ 48 โวลต์ 25 แอมป์ตัวรถใครอยากได้หลังคาเพิ่มมีหลังคาให้นะครับคือเราใส่หลังคาเนี้ยเพิ่มเข้ามาได้นะครับถ้าอยากซื้อรุ่นนี้นะครับให้มาดูที่สี่มุมเมืองหรือติดต่อมาที่บริษัท System Advanced Technology จำกัดนะครับเดี๋ยวทิ้งไลน์และเบอร์โทรไว้ข้างล่างให้หรือจะติดต่อคนซื้อเลยก็ได้นะครับเฮ้ยคนขายสิ <laughs> ติดต่อคนซื้อ ก็ไม่ได้รถนะ ที่ติดต่อคนขายนะ